ย่าอย่างเจ้า
เก็บมาซ้ำพอ
เอาไปย่าอย่างเจ้ามาทำพอนี่
มาซ้ำพอเอาไปทำโรงทานมาผูกวันแม่
มันแม่มาเอาของใครนี่ บ้านกะของบ้านไผ่
พี่ละออง
ของพี่ละอองกันนี่ อ๋อพี่ละอองก็ได้บุญตัวเนาะ
ได้บุญไปกันทุกคน
โอ้ดกขนาดเลยเจ้ามันต้องได้ซื้อของน้องสาวเจ้า อยู่บ้านน้องสาว
กรอบขนาดนั้นนี่ มะละกอกรอบๆโอ้ย
บ้านละออง
เอาไว้แล้ว
ไว้แล้วเอาเอา เอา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 
ถุงใหม่มาก่อน
ดกดกดกเนาะ ดูแล้วเจ้ามะละกอดกขนาดเลย ดก นี่หนึ่งต้นอันนี้น่าจะเป็นมะละกอพันธุ์อย่างเหรอ
แขกดำอ่ะ
แขกดำเนาะอันนี้ต้นอีกต้นหนึ่ง ต้นน้อยนี่กำลังขึ้นสองสองลูกเจ้ายังน้อยอยู่อันนี้
ถ้าได้ถุงกระสอบอีกอะ
เดี๋ยว ปูนแหมต้นหนึ่งอยู่ทางปูนเจ้า อยู่ทางอันห้องครัวปูนเจ้า เดี๋ยว
ห้ามถ่ายก้นป่ะนะ
ไปให้ดูอันนี้นี่อันนี้พันนี่นี่เอาไปตำได้กลมหู้นะเจ้า หรือว่า กินเอาไว้กินซุปก็ถ้าจะลำอันนี้พันเนี่ย อันนี้อยู่ข้างครัวเนาะ อันนี้ก็ไปตำรวมกันก็ได้อยู่ แขกดำกับอันนี้ก็ถึงตำตัวกันได้อยู่ ดกขนาดเลยเจ้าเหอะดูแล้ว เออเหมาะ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 จะกินซุปก็อร่อย หวานฉ่ำ อันนี้พันอย่างหูเนออันนี้เจ้ากับหู หูแต่อันนั้น แขกดำ
เอานี่เทกัน เทออกกัน เทก็เอาถุงใหม่กัน
เอาถุงใหม่เลย อืม เอามะละกอ อ้อยเจ้าอ้อย อ๋อหมออ้อยพอเหรอ อ้อยอยู่บ้านน้องสาว ลำหม้อกำแล้วเด้อ จ้างเอาเดี๋ยวมีดมานะคะ อ้อยแล้วก็นี่น่าจะเป็นต้นอย่างนี้
อันนี้ลูกนี่มันน้อยไปก่อนจะขมก่อน
กระชายกันเนี่ย หืม
เจ๊
หืม
อันนี้มันน้อยไปจะขมก่อน
ไหนอ่ะ เอา
เนี่ย
ผมก็เอาอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันใหญ่อยู่ เอาเนี่ยเอาเอาที่มันตึงจับเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งเนี่ยนี่ทางเพศทางเพศ อันที่ตัวเองบิดไปแล้วเนี่ย เนี่ยที่มันบิดไปแล้วเนี่ย ใช่อันที่สามทางเพศเออ
ต้องปุ่นนี่ก่อน
ยางมันจะโดนตาก่อนนะ
ต้องเข้ามาใกล้ละ เรื่องกัวยางนี่ก็ไม่ได้ใส่ถุงมืออยู่นะ
เลิศค่ะเลิศ กุศลครั้งนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั่วกันทุกคนที่มีศรัทธาใจบุญทุกคนเนาะศรัทธาที่มี ความใจบุญที่จะทำบุญในวันแม่เนาะด้วยกันทุกคน ได้บุญได้กุศลทุกคนเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงทุกคนนะคะ
พอแล้วเนาะ